สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Chinese by God นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเราก็มาเรียนกันต่อนะครับในบทที่ สาม ตี้ซานเคอนะครับ บทนี้ก็ชื่อว่าหมิงเทียนเจี้ยนนะครับ เอ๊ะ หมิงเทียนเจี้ยนคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูคำว่าหมิงเทียนกันก่อนนะครับ หมิงเทียนคำนี้เนี่ยแปลว่าพรุ่งนี้นะครับ หมิงเทียนเนี่ยแปลว่าพรุ่งนี้ ส่วนคำว่าเจี้ยนเนี่ยแปลว่าเจอกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหมิงเทียนเจี้ยนก็คือเจอกันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูคำศัพท์ในบทนี้กันก่อนนะครับ มาดูเชิงสือกันก่อนนั่นเองนะครับ คำที่หนึ่งเนี่ยนะครับอ่านว่าเสือนะครับเนาะ เสือคำนี้แปลว่าเรียนนะครับ เสือคำนี้แปลว่าเรียนนะครับ เราเนี่ยสามารถพูดว่าเรียนอะไรใช่ไหม เสือ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราเรียนนั่นเองนะครับเนาะ อืม ต่อไปนะครับคำที่สองนะครับอ่านว่ายิงหยู่นะครับ ยิงหยู่เนี่ยแปลว่าภาษาอังกฤษนะครับ อ่า พี่เสริมให้นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ไว้นะครับ ก็คือพี่อยากจะให้หนูจำไว้ว่านะครับ สมมุติถ้าหนูไปเจอคำศัพท์ที่ไม่รู้จักนะครับ และคำศัพท์คำนั้นเนี่ยลงท้ายด้วยหยู่แบบนี้นะครับ ให้หนูเดาไว้เลยนะครับว่าคำศัพท์คำนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเป็นภาษาอะไรสักหนึ่งอย่างนั่นเองนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอย่างเช่น นอกจากยิงหยู่แล้วที่แปลว่าภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ มันก็ยังมีอย่างเช่น อาลาปัวหยู่นะครับ อาลาปัวหยู่ก็คืออะไร ก็คือภาษาอาหรับนั่นเองนะครับ อ่ะ ลงท้ายด้วยหยู่เหมือนกัน เต๋อหยู่นะครับ เต๋อหยู่ก็คือเยอรมัน ภาษาเยอรมันนั่นเอง เอ๋อหยู่นะครับ เอ๋อหยู่ก็คือภาษารัสเซียนะครับ ส่วนคำนี้อ่านว่าฝาหยู่ ฝาหยู่ก็คือ อ่า ภาษาฝรั่งเศสนะครับ ภาษาฝรั่งเศสเนาะ ต่อไปนะครับ หานกัวหยู่นะครับ หานกัวหยู่ก็คือภาษาเกาหลีนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ อ่านว่ารื่อหยู่นะครับ รื่อหยู่ก็คือภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง ต่อไปอันสุดท้ายนะครับ อ่านว่าซีปานหยาหยู่นะครับ ซีปานหยาหยู่เนี่ยก็คือภาษาสเปนนะครับ ทีนี้เนี่ยเราดูดีๆนะครับเนาะว่ามันลงท้ายด้วยคำว่าหยู่หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหนูไปเจอคำที่ไม่รู้จริงๆนะครับ แต่ว่าหนูจำว่าหยู่หนูอาจจะนึกได้ว่าอ๋อพี่ก๊อตเนี่ยเคยพูดไว้ว่าทำไมครับลงท้ายด้วยหยู่เป็นภาษาหนูก็พอจะเดาได้นั่นเองนะครับเนาะ ตรงนี้จำไว้นะครับ อย่างเช่นนะครับดูประโยคนี้เนาะ ประโยคนี้พี่พูดว่า我去学校学英语ก่อนอื่นเลยเนี่ยคำว่า学校คำนี้เนี่ยนะครับอ่ายังไม่ได้เรียนนะครับ学校คำนี้เนี่ยแปลว่าโรงเรียนนะครับประโยคนี้แปลว่าอะไร我去学校学英语去นะครับอ่า去คำนี้แปลว่าอะไร去คำนี้แปลว่าไปนะครับ去คำนี้แปลว่าไปเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยประโยคนี้ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยนะครับไปเรียนภาษาอังกฤษนะครับที่โรงเรียนนั่นเองนะครับเนาะประโยคนี้พูดอย่างนี้นะครับฉันไปเรียนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนนะครับเนาะทีนี้เนี่ยนะครับพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็มีคนอาจจะสงสัยว่าอ่าเราเนี่ยเรียนกันไปตั้งหลายภาษาแล้วใช่ไหมครับแต่เรายังไม่รู้เลยว่าอ่าภาษาจีนเนี่ยภาษาจีนพูดยังไงใช่ไหมครับคำว่าภาษาจีนในภาษาจีนพูดยังไงนะครับในภาษาจีนเนี่ยนะครับอ่าเราใช้คำว่าอะไรครับเราใช้คำว่าฮั่นหยู่นั่นเองนะครับเนาะอ่ะฮั่นหยู่แบบนี้ครับอ่าคำนี้เนี่ยอ่านว่าฮั่นหยู่แปลว่าภาษาจีนนั่นเองเพราะฉะนั้นเหมือนกันครับถ้าเราบอกว่าฉันไปเรียนภาษาจีนที่โรงเรียนใช่ไหมครับเราสามารถพูดว่า我去学校แล้วก็学แล้วก็ตามด้วยเปลี่ยนจาก英语เป็น汉语แบบนี้นั่นเองนะครับเนาะอืมก็คือเดี๋ยวประโยคนี้พี่อธิบายง่ายๆนิดหนึ่งแล้วกันนะครับอ่าในภาษาจีนเนี่ยนะครับเราต้องบอกก่อนนะครับว่าไปที่ไหนนะครับเราค่อยบอกว่าไปทำอะไรนั่นเองเห็นไหมครับเราบอกว่าเราก็บอกก่อนว่าเราเนี่ยไปโรงเรียนนะครับไปโรงเรียนไปทำอะไรที่โรงเรียนครับไป学英语นะครับไปเรียนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนนั่นเองอ่ะในภาษาจีนเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะอืม
ได้นะมันหน่อย
ต่อไปนะครับคำที่สามนะครับคำนี้อ่านว่าชื่ออ๋อเมื่อกี้เลยนะครับชื่อเนี่ยแปลว่าไปนะครับชื่อแปลว่าไปเนาะต่อไปคำที่สี่นะครับคำนี้อ่านว่าตุ้ยนะครับตุ้ยเนี่ยแปลว่าถูกนะครับเนาะตุ้ยแปลว่าถูกเนาะตรงข้ามกับคำว่าตุ้ยก็คือคำว่าชั่วนะครับชั่วนั่นเองแปลว่าผิดนะครับตุ้ยถูกชั่วผิดนะครับคำที่ห้านะครับอ่านว่าโยวจือนะครับโยวจือคำนี้แปลว่าอะไรโยวจือคำนี้แปลว่าที่ทำการไปรษณีย์ครับอ่าโยวจือคือที่ทำการไปรษณีย์คำที่หกนะครับอ่านว่าจี้
เอาห้าวัน
จี้เนี่ยแปลว่าส่งนะครับอ่านส่งจดหมายนั่นเองเนาะคำที่เจ็ดนะครับอ่านว่าสิ้นนะครับสิ้นคำนี้คือจดหมายนะครับอย่างเช่นเราสามารถพูดประโยคนี้ได้ครับชื่อโยวจือจี้สิ้น 去邮局寄信แปลว่าอะไรนะครับ ก็คือไปไปรษณีย์ไปทำอะไรที่ไปรษณีย์ครับอ้อไปจี้ซินไปส่งจดหมายนั่นเอง อย่าลืมนะครับว่าในภาษาจีนเวลาแต่งประโยคนะครับ เราต้องบอกนะครับว่าเราเนี่ยไปที่ไหนนะครับ แล้วเราก็ค่อยบอกต่อว่าเราเนี่ยไปทำอะไรที่นั่นนั่นเองนะครับเนาะอืมต่อไปนะครับคำที่แปดนะครับอ่านว่าหยินหางนะครับหยินหางก็คือธนาคารนั่นเองนะครับหยินหางก็คือธนาคารเนาะคำที่เก้านะครับคำนี้อ่านว่าฉื่อนะครับฉื่อเนี่ยแปลว่าเบิกนะครับอ่านในบริบทนี้นะครับพี่จะพูดแค่เฉพาะในบริบทนี้เนาะฉื่อเนี่ยแปลว่าเบิกนะครับเบิกเงินนั่นเองนะครับอย่างเช่นเราสามารถพูดว่าฉื่อเฉียนเฉียนเนี่ยก็คือเงินนะครับฉื่อเฉียนก็คือเบิกเงินทีเนี้ยเบิกเงินเนี่ยนะครับเราใช้คำว่าฉื่อเฉียนเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากเงินนะครับฝากเงินเราใช้คำว่าอะไรฝากเงินเราใช้คำว่าฉุนเฉียนนั่นเองนะครับไอ้ตัวฉุนตัวนี้ก็คือการฝากนั่นเองฉื่อเฉียนคือเบิกเงินฉุนเฉียนก็คือฝากเงินนะครับอย่างเช่นนะครับเราก็ยังสามารถพูดว่าไปเบิกเงินหรือไปถอนเงินที่ธนาคารใช่ไหมครับเราก็สามารถพูดว่าชื่อหยินหางชื่อเฉียนนั่นเองแบบนี้นะครับก็คือบอกก่อนว่าไปธนาคารไปทำอะไรที่ธนาคารครับอ้อไปชื่อเฉียนนั่นเองต่อไปคำที่สิบเอ็ดนะครับอ่านว่าหมิงเทียนหมิงเทียนก็แปลว่าพรุ่งนี้นั่นเองนะครับต่อไปนอกจากหมิงเทียนที่แปลว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็ยังมีตัวพรุ่งนี้อีกนะครับอ่าหมิงเทียนคือพรุ่งนี้แล้ววันนี้นะครับวันนี้เราพูดว่าอะไรวันนี้เนี่ยเราใช้คำว่าจินเทียนนะครับวันนี้เราใช้คำว่าจินเทียนเนาะแล้วอ่าเมื่อวานนะครับเมื่อวานเราใช้คำว่าจัวเทียนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นจินเทียนก็คือวันนี้จัวเทียนก็คือเมื่อวานนี้นั่นเองแล้วก็หมิงเทียนนะครับก็คือพรุ่งนี้เนาะนะครับอืมต่อไปนะครับคำว่าเทียนคำเดียวเทียนคำเดียวแปลว่าวันนะครับอ่ะคำนี้จำไว้ก็พอต่อไปคำที่สิบสองนะครับอ่านว่าเจี้ยนเจี้ยนเนี่ยก็คือแปลว่าเจอกันใช่ไหมครับอย่างเช่นหมิงเทียนเจี้ยนหมิงเทียนเจี้ยนก็คืออะไรหมิงเทียนเจี้ยนก็คืออ่าพรุ่งนี้เจอกันนั่นเองนะครับต่อไปสิบสามลิ่วหกสิบสี่ชีเจ็ดสิบห้าจิ๋วเก้านี่เป็นตัวเลขนะครับไม่มีปัญหาเนาะต่อไปจวนหมิงนะครับชื่อเฉพาะก็คือเป่ยจิงเป่ยจิงก็คือปักกิ่งนะครับเมืองหลวงของประเทศจีนนะครับไม่มีปัญหาอะไรเนาะอ่านี่ก็คือใน part ของคำศัพท์นะครับก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูเคอเหวินกันบ้างนะครับ ในบทนี้จะมีสองเคอเหวินเนาะ มันก็เริ่มยาวขึ้นมานิดหนึ่งตามความยากนะ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ เคอเหวินอีก็คือ学汉语นะครับ อันนี้คือ汉语ก็คือภาษาจีน เพราะฉะนั้น学汉语ก็คือเรียนภาษาจีนนั่นเองนะครับ อย่างเช่น A ถามว่า你学英语吗นะครับ อ่ะ คุณเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหมนะครับ你学英语吗คุณเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหม B ก็บอกว่าปูไม่ใช่学汉语เรียนภาษาจีนนั่นเองนะครับ A ถามต่อ去北京吗ไปประเทศไปปักกิ่งใช่ไหมนะครับ B ก็บอกว่าตุยใช่แล้วนั่นเองนะครับ อันนี้คือเคอเหวินอีนะครับ ต่อไปเรามาดูเคอเหวินเออกันนะครับเนาะ ก็คือ明天见明天见ก็คือพรุ่งนี้เจอกันนะครับ เป็น A B A B คุยกันเหมือนเดิมเนาะ อ่ะ A ก็บอกว่า你去邮局寄信吗คุณเนี่ยทำไมครับ ไปส่งจดหมายที่ไปรษณีย์ใช่ไหม B ก็บอกว่าปูชื่อไม่ไปนะครับ ไม่ไปชื่อหยินหางชื่อเฉียนไปไหนครับ ไปเบิกเงินที่ธนาคารนั่นเองนะครับเนาะ A ก็บอกต่อว่าหมิงเทียนเจียนพรุ่งนี้เจอกันหมิงเทียนเจียนพรุ่งนี้เจอกันนะครับอ่ะนี่ก็คือเคอเหวินของบทนี้นั่นเองนะครับ ถ้าใครมีอะไรที่ไม่เข้าใจนะครับ สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยที่ใต้คลิปนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูหยู่หยินนะครับ ก็คือพวกเรื่องเสียงเรื่องพินอินนั่นเอง ในบทนี้ก็มาทั้งเชิงหมู่ แล้วก็ยื่นหมู่นั่นเอง ก็มาทั้งพยัญชนะ แล้วก็สระนั่นเอง ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาดูพยัญชนะกันนะครับ พยัญชนะในบทนี้ให้มาสามตัวนะครับ ก็คือมี G T C นั่นเอง G T C อ่ะ สามตัวนี้ไม่ยากนะครับ ท่องแล้วก็จำไว้เนาะ อ่า สระนะครับ สระนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในบทนี้เนาะ อ่ะ เรามาค่อยๆดูกันทีละตัวนะครับ เริ่มจากแถวบนก่อนเนาะ แถวบนนะครับ ตัวแรกอ่านว่า เอีย ตัวที่สองอ่านว่า เอีย เหมือนกัน ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูดีๆนะครับว่า ไอ เอ กับ ไอ อี สองตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นคำอ่านง่ายๆเนาะ พี่สามารถให้หนูเนี่ยอ่านว่า เอีย เหมือนกันได้เลย แต่ความแตกต่างมันมีอยู่นิดหนึ่งที่ว่าถ้าเป็น ไอ เอ เนี่ยนะครับ มันจะมีเสียง R ลงท้ายเป็นแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองฟังพี่ออกเสียง ไอ เอ นะครับ ไอ เอ จะออกแบบนี้ เอีย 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 แบบนี้ แต่ถ้าเป็น ไอ อี เนี่ยนะครับ ให้หนูสามารถอ่านว่า เอีย ห้วนๆ แบบนี้ได้เลยนะครับเนาะ แต่ว่าสองตัวนี้หนูสามารถเข้าใจว่าเอียได้เลยนะครับ ไม่ผิด ตัวต่อไปนะครับ ไอ เอ โอ อ่านว่า เอียว นะครับ เอียว เนาะ ต่อไปนะครับ ไอ ยู นะครับ อ่านว่า อิว นะครับ อิว ต่อไปนะครับ ไอ เอ เอ็น อ่านว่า เอียน นะครับ เอียน ต่อไป ไอ เอ็น อ่านว่า อิน นะครับ อิน ต่อไปนะครับ ไอ เอ เอ็น จี อ่านว่า เอียง นะครับ เอียง และตัวสุดท้ายของแถวแรกนะครับ อ่านว่า อิง นะครับ เนาะ อาจจะเป็นแบบนี้ ลองพี่อ่านให้ฟังหนึ่งครั้งนะครับ เอีย เอีย เอียว อิว เอียน อิน เอียง อิง แบบนี้นะครับ เนาะ แบบนี้นะครับ นี่คือแถวแรกนะครับ ต่อไปดูแถวที่สองกันบ้างนะครับ เนาะ อ่ะ พวกนี้ค่อนข้างยากนะครับ เนาะ อ่ะ ค่อยๆดูกันไปนะครับ ตัวแรกเนี่ยนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย อ่านสามตัวนี้ ต้องทำปากจูนะครับ เนาะ คือต้องทำปากเล็กๆกันเอง ตัวแรกเนี่ยอ่านว่า วี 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 แบบนี้นะครับ ตัวที่สองนะครับ อ่านว่า เอือน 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 แบบนี้ ตัวที่สามนะครับ อ่านว่า วิน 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 นะครับ เนาะ อีกหนึ่งครั้ง ตัวแรกอ่านว่า วี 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 ตัวต่อไปอ่านว่า เอือน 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 ตัวต่อไปอ่านว่า วิน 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 แบบนี้นะครับ เนาะ ส่วน ไอ โอ เอ็น จี นะครับ ตัวนี้เนี่ย เวลาอ่านคืออ่าน e บวก องติดกันนะครับ ก็คือพูด e พูดคำว่า e กับองติดกันเร็วๆจะได้คำอ่านของเสียงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคำนี้เวลาอ่านเราอ่านว่า ยง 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 แบบนี้นั่นเองนะครับ เนาะ อันนี้ก็คือสระนะครับของบทนี้นะครับ พยัญชนะและสระของบทนี้นะครับ เนาะ อ่ะ ก็ไปอ่านแล้วก็ไปทบทวนกันนะครับ ต่อไปมาดูการอ่านแบบในตารางแบบนี้กันบ้างนะครับ เหมือนเดิมครับ พี่อ่านถึงตัวไหนจะติ๊กไว้ที่ตัวนั้นนะครับ เนาะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวแรกคือ G นะครับ อ่ะ เริ่มกันเลยนะครับ G เจีย เจีย เจียว จิว เจียน จิน เจียง จิง ชี ชี เชีย เชีย เชียว ชิว เชียน ชิน เชียง ชิง ซี ซี เซีย เซีย เซียว ซิว เซียน ซิน เซียง ซิง ปัว ปี เปี เปีย เปียว เปียน ปิน ปิง พัว พี เพีย เพียว เพียน พิน พิง มัว มี เมีย เมียว มิว เมียน มิน มิง เตอ ตี เตีย เตียว ติว เตียน ติง เทอ ที เทีย เทียว เทียน ทิง เนอ นี เนีย เนียว นิว เนียน นิน เนียง นิง เลอ ลี เลีย เลีย เลียว ลิว เลียน ลิน เลียง ลิง ส่วนแถวนี้นะครับหนูตั้งใจฟังให้ดีนะครับว่าพี่อ่านแต่ละตัวออกเสียงว่ายังไงนะครับ ตัวแรกนะครับอ่านว่า e ก็ได้หรืออ่านว่า e ก็ได้นะครับ e ยา เย ยาว โย เยียน ยิน ยาง ยิง อ่าตรงนี้พี่เสริมนิดหนึ่งนะครับ ขอย้ำนะครับว่าคำนี้ y a n เวลาอ่านนะครับต้องอ่านว่าเยียนนะครับ เยียนแบบนี้ไม่ใช่ยานนะครับ ถ้าใครอ่านยานเนี่ยตบปากเลยนะครับผิด <laughs> ต้องอ่านว่าเยียนเท่านั้นนะครับอ่ะนะครับเนาะอืมต่อไปเราไปดูต่อนะครับเน นู เนือ เล ลู เรือ จี จู เจีย เจียน จิน จง ชี ชู เชีย เชียน ชิน ชง ซี ซู เซีย เซียน ซิน ชง ยู เย เยียน ยิน ยง แบบนี้นะครับอ่าเป็นแบบนี้นะครับเนาะอ่าในเรื่องของการอ่านพินอินก็มีประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะอ่าก็พยายามไปลองฟังดูนะครับ แล้วก็ถ้ามีตรงไหนที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คอมเมนต์ถามพี่ได้เลยเนาะอ่าต่อไปนะครับ ก็มาดูตรงนี้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะที่สามก็คือปู้เตะเปียนเตียว ปู้เตะเปียนเตียวก็คืออะไรนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยพี่อธิบายก่อนนะครับว่าคำว่าปู้ ปู้คำนี้เนี่ยแปลว่าอะไร ปู้คำนี้เนี่ยแปลว่าไม่ ปกติมันอ่านว่าเสียงสี่เนาะแปลว่าปู้ ทีนี้เนี่ยปู้ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันอ่านได้สองเสียงครับ อ่านปู้ได้แล้วก็อ่านปูได้ ทีนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเมื่อไหร่มันอ่านปู้หรือเมื่อไหร่มันอ่านปู ก็คือให้ดูตัวที่ตามหลังเป็นหลักนั่นเอง ดูจากตรงนี้ครับ ถ้าตัวที่ตามหลังเนี่ยเป็นเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามเจ้าปู้ตัวนี้เนี่ยให้อ่านว่าปู้เป็นเสียงสี่ครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าตัวที่ตามหลังเขาเนี่ยเป็นเสียงสี่ให้อ่านว่าปูแค่นี้เองนะครับแค่นี้เองก็คือดูตัวที่ตามหลังนั่นเองถ้าตัวที่ตามหลังเป็นเสียงสี่ให้อ่านว่าปูแต่ถ้าตัวที่ตามหลังเป็นเสียงหนึ่ง สองและสามให้อ่านว่าปู้นั่นเองอ่ะอย่างเช่นเรามาดูกันอย่างเช่นคำนี้อ่านว่าปู้เหอปู้หนานปู้ห่าวปูชื่อปู้เกาปู้หลายปู้เสี่ยวปูเซี่ยเห็นไหมครับเดี๋ยวดูนะดูตั้งแต่อันนี้อันนี้เนี่ยคือเสียงหนึ่งเสียงสองและเสียงสามเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามตามหลังเนี่ยอ่านปู้หมดเลยแต่พอตัวที่ตามหลังเป็นเสียงสี่ปุ๊บอ่านว่าอะไรครับอ่านว่าปูแบบนี้นั่นเองนะครับอ่านี่ก็คือเรื่องการเปลี่ยนเสียงของเจ้าปู้นะครับย้ำนะครับแค่ปู้ตัวเดียวส่วนตัวอื่นอ่านปกตินะครับตัวอื่นไม่มีการเปลี่ยนเสียงแบบนี้นะครับเฉพาะปู้ตัวเดียวเนาะกฎก็คือตรงนี้เลยนะครับอ่าอ่าโอเคนะครับเนื้อหาของเล่มนี้ก็มีประมาณนี้นะครับต่อไปก็จะเป็น part แบบฝึกหัดนะครับก็เหมือนเดิมครับ part แบบฝึกหัดพี่จะทิ้งลิงก์คลิปเสียงไว้หนูก็สามารถไปเปิดแล้วก็ฟังเองได้เลยนะครับเนาะไม่มีอะไรก็ไปฝึกหัดหลักๆแล้วก็จะเป็นเรื่องของพินอินนะครับก็ฟังเยอะๆพูดได้เยอะอ่านได้เยอะก็ใช้ได้แล้วครับอืมอ่าพรุ่งนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยข้อที่สี่เนี่ยหนูลองไปฝึกอ่านได้เนาะอันนี้ก็อ่านแบบไม่มีพินอินนะครับก็เป็นคำศัพท์จากที่เราเรียนจากบทนี้นั่นเองอ่ะลองไปอ่านได้มีตัวไหนที่ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามพี่ได้เลยนะครับประโยคไหนแปลไม่ได้ถามได้เลยเนาะอันนี้ก็คือหวานเฉิงหุยฮว่านะครับก็คือทำบทสนทนาให้ให้สมบูรณ์นั่นเองนะครับก็คือเขามี A มี B มาให้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยทำให้มันสมบูรณ์เนาะนะครับตรงนี้ก็ดูนะครับแล้วก็ลองทำดูถ้ามีตรงไหนไม่เข้าใจก็อ่าคอมเมนต์ได้นะครับหรือจะทักมาทางแฟนเพจพี่ก็ได้นะครับเนาะ Chinese by God ทักทาง ไอ จี ก็ได้ Chinese by God เพื่อพี่ตรวจการบ้านตรวจหมดเลยตรวจฟรีนะครับรอตรวจฟรีนะครับถ้าใครทำเสร็จแล้วไม่รู้จะให้ใครตรวจเนาะทักมาหาพี่ที่แฟนเพจหรือ ไอ จี ได้เลยนะครับตรวจฟรีต่อไปอันที่หกนะครับเจียวจี้ฮุยฮวาก็เหมือนเป็นคำพูดนะครับที่เขาใช้ในการสื่อสารกันในชีวิตนั่นเองอันที่หนึ่งนะครับฉินเว่นก็คือการถามนั่นเองเนาะอย่างเช่น A บอกว่า你去银行吗คุณเนี่ยไปธนาคารใช่ไหม B ก็บอกว่า不去ไม่ไป去邮局ไปไปรษณีย์นะครับอันที่สองการอำลากันการที่จะต้องบอกบอกลากันใช้คำว่าอะไร明天见明天见明天见ก็คือพรุ่งนี้เจอกันนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็ไม่ยากเนาะ อ่าอันนี้ก็ฝึกเขียนตัวอักษรจีนกันนะครับ อ่าเนื้อหาของบทนี้ก็หมดแล้วนะครับ มีประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็จะเป็นบทที่สี่นะครับ你去哪นะครับ ก็สามารถดูมาล่วงหน้าได้เลยนะครับ อืม อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่ก็สอนจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูสิครับว่าถ้าใครมีคำถามหรือมีอะไรที่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับบทนี้ก็สามารถคอมเมนต์ถามพี่ได้เลยนะครับเนาะ อืม อ่าโอเคนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง Chinese by God ของพี่ด้วยนะครับเนาะเพื่อที่ไม่พลาดความรู้ดีๆต่อไปที่พี่กำลังจะทำและก็แชร์ต่อให้กับน้องๆนั่นเองนะครับและที่สำคัญคือฟรีนะนะครับเอกสารก็ฟรี คลิปการสอนก็ฟรีทุกอย่างฟรีหมดนะครับพี่ไม่ได้เก็บตังค์อะไรเลย อันนี้พี่ตั้งใจทำเพื่อทุกคนจริงๆนะครับเนาะอืมอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ